ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งสุดท้าย ฮะ อะไรนะ แล้วนี่ใส่ถุงขยะมาทำไมเนี่ย
บ้าเสื้อเงา
อ๋อเสื้อเหรอไปรู้
นี่อะไรอ่ะ
อะไรโบนะเซ
โอ้โห
โบกระต่าย
ไม่ใช่กระต่ายแล้วอ่ะ
จะอะไร
ใหญ่ซะขนาดนี้
โอ้ ยอะไรอะไรใหญ่อะโบกระต่ายเพราะว่าปีต่อไปเป็นปี
อืม
ถูกต้องใส่มารับขวัญมันแค่นั้นแหละไม่มี
ดูตรงไหนเป็นกระต่ายครับเนี่ย
ทำไม
เออ
โบใหญ่ๆไง
เออเป็นโบกระต่ายโบใหญ่ๆอ่ะ
นี่ดูอะไรมองอะไร
มองเพลงครับ
จะบ้าเหรอว่าไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ไม่มีสคริปต์ อยากทำอะไรก็ทำ
อ๋อเหรอ
เออ
แต่ว่าถ้ามันไม่มีสคริปต์เนี่ยเพลงต่อไปมันเป็นเพลงของผม
แล้วไง
ก็
อยากอยู่อ่ะ
เอา ได้ดิ ลงไปก่อน
อะไร
ลงไปก่อน
ทำไม
อ่า เอาเลยเอาเลย
ฮะ
อ่าเดี๋ยวเพลงต่อไปครับ
เอา ทำไมอ่ะหนูอยากอยู่อ่ะ
เอาอยู่ไปดิ
จ้างจ้างมาแค่นี้เหรอมาเพลงเดียวให้กูลงเลย
เอ้ยเป็นเพลงเดียวก่อน
เออเออ
ใครก็จะให้ร้องเพลงเดียวจะบ้าหรือเปล่า
เออเออก็ได้วะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราวันนี้เรามีแนะนำด้วยเราเอานักร้องมาแต่ว่านักร้องคนนี้จะเป็นใครเดี๋ยวรอดูดังมากสมัยก่อน
ไป อ่า ดังมากๆครับถ้าเกิด
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาบอกเดี๋ยวเรามาบอก
ครับผม
มองมองไว้ดีมองอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
อ่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ขอสวัสดีด้านหลังด้วยนะครับบ้านชานุ้ยครับบ้านออฟ บ้านดาวแล้วก็บ้านอื่นๆด้วยนะครับ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลง ซิงเกิล ที่เหมาะกับช่วงนี้ฮะช่วงปลายปีแล้วก็ช่วงปีใหม่ คนสำคัญคืนสำคัญครับ